สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Bad Piggies นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาเริ่มต่อด้วยนะด่าน 21 นะ ส่วน Battle Cat เนี่ยผมเก็บ Treasure Festival นะครับพลังงานหมดแล้วนะครับ โอเคผมได้มาวางเล่นนะแต่ผมเห็นกระดูกอยู่ข้างล่าง นี่หัวกะโหลกไม่ใช่กระดูกเป็นก็เป็นกระดูกแหละ แต่เป็นหัวกะโหลก โอเคก็ผมได้ลองวางแผนโดยการเนี่ยใช้ล้ออย่างนี้นะ แล้วก็ให้หมูลงไปทางขวาของเรา นี่แต่ว่ามันไม่ได้ ผมจะทำยังไงนะสิ มันจะได้ไหมเนี่ยต้องวางล้อ2อันติดกันไม่ให้มันเอียงมานะครับ เราได้กระโหลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย่มี9อันแล้วนะกระโหลก9อันแล้ว แต่ทีนี้เราก็ทำการภารกิจนะไม่พังแล้วก็เวลา18วิ บอกเร็วนะ ธรรมดาด่านนี้ชิวๆใช่ไหมโอเคครับ นะฮะเราก็อย่างนี้ไปก่อน มีพัดลมพัดลมก็อย่างนี้แล้วกัน ไปเลยฮะ ลุย ก็ อันนี้น่าจะเอา safe ไม่พังไว้ก่อน เวลาเราอาจจะต้องใช้อันที่มันแคบกว่านี้อ่ะฮะ อันนี้เครื่องมันใหญ่ตัวเครื่องยนต์มันใหญ่ตัวไม้มันใหญ่นะเวลาอาจจะใช้เยอะใช่งั้นเราก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้2ดาวเป็นทางการนะก็ตอนนี้เราได้ที่เหล็กด้วย เราได้กรอบเหล็กนะฮะ โอเคฮะ เราจะมาทำให้มันแคบลงนิดนึงนะ แล้วเราก็ใส่เครื่องยนต์เข้าไปเหมือนเดิม ทีนี้เราก็น่าจะใช้เวลาได้น้อยลงแล้วฮะ ไม่รู้สิ มันจะมีแบบล้มไหมไม่รู้นะ แต่อาจจะไม่มีนะ ไปฮะ โอเค โอเค ล้มเลย มา ตีลังกาเป็นหนึ่งตลก สุดยอดเนี่ยเอาหน่อย เอาหน่อย ทีนี้เราก็น่าจะไม่พลาดนะกลัวเหมือนเดิม กลัวมันจะตีลังกาเหมือนเดิมนะสิ โอเค เราผ่านแล้ว เราได้3ดาวเรียบร้อยฮะ ตอนนี้ ต่อไปเราไปด่านที่22ฮะ โอเค เรามีเขตอยู่ตรงนี้ด้วยท้าทายเราปีกเราจะทำยังไง เคฟอยู่ข้างบนอ่ะฮะทำไงเอาเป็นว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้นะครับ โอเค เรามีอันนี้2อัน มีเราข้ามเขตไปก่อนนะ ไม่น่าเอาได้ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทำไง นะฮะ เรามีกองกับดาว โอเค อาจจะอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ไปก่อน ไปฮะ ตอนนี้เราใช้ร่มในการพาเราไปถึงจุดหมาย เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะ ใช้เวลาได้พอไหม แต่ว่าเราน่าจะเอากล่องดาวได้ ไม่รู้สิ เอากล่องดาวได้ เอาไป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  ทันไหมเนี่ย เราช้าไป 0.01 วินาทีนะครับ ผมกดร่มช้าไปหน่อย โอเค ตอนนี้เราได้ร่มมาเพิ่ม1อัน แล้ว2ดาวแล้วนะ ตอนนี้เราก็ได้เพียง เปิดให้ ยาวเลยครับ เราไม่ต้องหยุดแล้ว เราเอาดาวแล้ว เราได้ขนมมา1อัน โอเคครับ นี่บอกเลยว่า GGO ร่มผมพังไว้นะ ผมว่าผมต้องหยุดด้วยนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้เราเพียงแค่ต้องไปตรงจังหวะ อ่าฮะ หยุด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 โอเค เราไปได้แล้ว อันนี้เราน่าจะได้3ดาวเลยนะเนี่ย โอเค เราผ่านได้อย่างสบายสบาย3ดาวแล้ว เย้ ตอนนี้ผมก็น่าจะต้องไปงมวิธีเอากล่องนะครับ เอายังไงก็ไม่รู้ อ่าฮะ มันบินขึ้นไปแล้วครับ มันบินขึ้นไปแล้วครับ มันเอียงขวานะครับผม เราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่น่าเชื่อว่ามันจะทำได้ <laughs> โอเค ผมได้สปริงแล้วก็ล้อสีเขียวมา แปลกกว่าเดิม โอเคครับ ไปด่านที่ 23 กันเลย มีอะไรไหม ด่านนี้นะมีกระโหลกผมเห็น นี่ มีกระโหลกด้วย ตอนนี้ใช้ TNT นะครับ เราน่าจะต้องระเบิดขึ้นไป มีกองอยู่ตรงซ้ายมือนะ วิธีเอากระโหลกคือระเบิดไปสูงที่สุดนะฮะ เอาเข้าเส้นชัยก็ระเบิดแถว2แถว1 แต่นี้ไม่น่ายากครับ เอาหมูไว้ด้านบนสุดนะฮะ สองข้ามขนาบด้วยเครื่องยนต์ โอเค เขาเอาเวลาด้วยใช่ไหม เอาเวลาครับ เวลากันเราก็น่าจะทำอย่างนี้ก่อน โอเค พร้อมด้วยพัดลม โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะระเบิดไปเลย โอ้ย ระเบิดช้าเกินไป ทำไมฮะ นี่เราก็เพียงกาเวลาระเบิดให้ดี อ่าฮะ ระเบิดเลย ผมระเบิดช้าเกินไปอีกแล้ว เอาใหม่ ระเบิดตรงไหนดีเอาตรงหญ้าแล้วกัน ตรงหญ้านะครับโอเคเรามีหญ้าเป็น โอเคเราทำเวลาได้ดีมากครับด่านนี้ โอเคครับตอนนี้เราก็ไปเอาแค่ดาวอย่างเดียว บอกเลยว่าธรรมดา อันนี้เราเอาดาวเราก็ต้องพัดกลับมา ธรรมดาครับด่านนี้ไปฮะโอ้ไปผิด เอาใช้ลมก่อนไป ใช้ร่ม นะลมแรงไม่พอแล้วเนี่ย บ้าไปแล้วทำไมร่มมันแรงไม่พอ ต้องใช้พัดลมด้วยนั้นหรือ โอเคเราโอ้เราลืมปิดพัดลมโอเคเด้งแล้วโอ้ โอเคครับมันเด้งกลับมาแล้วปล่อยเลย ไม่ผมปล่อยเร็วเกินไป โอเค เรารู้วิธีผ่านด่านนี้แล้ว โอเคมันเด้งกลับมาแล้วครับ ปล่อยเลย โอเคเราจะปล่อยอย่างนี้ก็ได้ได้ไอติมด้วยนะ โอเค พยายามอย่างนี้ก็ได้ โอเคครับเราผ่านแล้วโอเค ต่อไปเราจะไปเอากระโหลกกันนะ บอกเลยกระโหลกมันธรรมดาเราแค่เพียงปล่อยให้ถูกเวลาก็พอ เพราะมันเราต้องปล่อยสูงมากๆเลย โอเคครับ เราจะปล่อยประมาณตรงนี้ โอเค โอ้ปล่อยตรงดอกไม้จริงฮะ <laughs> ผมเห็นดอกไม้ผมก็ปล่อยตามดอกไม้ ไม่รู้ผู้พัฒนาผู้สร้างเกมนี้เนี่ยเขาได้ทำมาไว้ให้ตัวเองหรือเปล่าผมไม่รู้จริงๆนะ ไม่รู้อาจจะเป็นจุดในการมองว่าเราจะเก็บดาวหรือเก็บกระโหลกนะโอเค ไปด่านที่24กันเลยด่านนี้ยาวพอสมควร สำคัญตรงนี้ทำไมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะเป็นที่เก็บกระโหลกเก่าก็ได้ ด่านนี้ไม่มีกระโหลกนะครับ ด่านนี้มีดาว แล้วก็เส้นชัยมีเวลากำหนดด้วยฮะ โอเคเรามี4อันใช้3แล้วกันนะผมมีร่มอยู่3อันเนี่ย มีอยู่นี่ด้วยนะฮะ น่าจะปกตินะที่สุดแล้วอย่างนี้ เท่าที่ทำได้ โอเคเราปิดลมก่อน ปล่อย โอเค ไม่พังฮะถือเป็นเรื่องที่ดี โอ้เราปิดร่มด้วยฮะ ร่มกำลังพอเปล่า ไปแล้ว อ่าฮะ ต้องดันไปได้นะล่ม ไหวไหมฮะ ตอนนี้ล่มไปแล้ว โอเคเราไปจนถึงเส้นชัยก็พอถึงฮะโอเคเราทำเวลาได้ดี ตอนนี้เราก็ไปแค่ล่มก็พอเฮ้ยไปแค่ดาวก็พอเราล็อกด่านพิเศษแล้วตอนนี้ ไม่พังด้วยโอ้นั่นไง บินบินบิน โอเคครับ ทำไมไปไม่มัน landing ที่งงมาก ต้องพยายามทำให้ไม่คว่ำให้ได้นะซึ่งมันค่อนข้างยาก โอ้ landing ยังพังเลย โอ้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 ขอบคุณระเบิดครับขอบคุณระเบิดครับ เราได้ดาวแล้วก็ได้ระเบิดช่วยแล้วเย่ เราไปด่านพิเศษทำหมวกหล่นนั่นไง ทันเลยทำหมวกกันเลย มีอะไรไหมด่านนี้ ภายใน35 วิอ่ะฮะ เราจะลัดได้ไหมเนี่ยรู้สึกว่ามันจะ ไม่ได้นะโอเค แล้วเขาจะจำช่องไว้ทำมาคืออะไร มันทำอย่างนี้ได้ไหมไม่รู้ไปก่อน นะฮะไม่รู้เล่นพิเรแล้วกันตอนนี้ เขามีล้อให้6 อันนะไม่รู้เอาไปทำเพื่ออะไรนะ โอเคเราน่าจะต้อง knockback ด้วยมีสปริงอ่ะฮะนี่เก็บดาวใช่เก็บดาว ต้อง knockback 2 รอบใช่เป็นไปได้สูง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เราต้องพิเศษป้องกันหมูนะ มีพัดลมอยู่4 อันแทนนี้แทนพัดลมแล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน ได้ไหมเนี่ย ไม่รู้ ป้องกันไปเลย ดีดีดีป้องกันไว้ก่อน นี่เรามีพัดลมอยู่2 ทิศทาง ไปกลับนะฮะ ทีนี้เราก็พยายามทรงตัวให้ดีใช่ใช่ใช่ ไปครับเราได้ ฮะเราได้นี่แล้ว <laughs> ได้กล่องแล้ว ทีนี้เราก็เหลือแค่เวลาครับ ถ้าเราทำเวลาดีเราก็ผ่านแล้วแค่นั้นเอง นี่เราก็น่าจะต้องเด้งเด้งไม่ได้อุ้ยเราเกือบครับ ลมเราค่อนข้างแรงสูง ทีนี้ภายใน4 เวลาจะทันไหม2 1ผมว่าไม่ทันนะโอ้โหจะล้มด้วยเนี่ย ล้มด้วยไม่ผ่าน <laughs> โอเครู้สึกว่ามันจะล้มอีกรอบหนึ่ง โอเคผมได้พยายามจัดการ ทรงนะครับเอาพยายามน่าจะเอาล้อออกไม่รู้ว่ามันจะมีส่งผลในการถ่วงน้ำหนักไหมนะ ตอนนี้เราก็ได้พยายามทำให้มันสมดุลที่สุดในการทำ2 ต่อ 2นะครับพัดลมนะครับผม2 ต่อ 2ไป2กับ2นะครับ โอเคตอนนี้เราได้ทำการ วางแผนไปที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาลุ้นกันว่าเราจะทำได้ไหม โอเคครับตอนนี้10 วิสุดท้าย ว่าเราน่าจะทำได้นะครับ โอเค1เอาทันไหมเนี่ยทันนะโอ้ช้าไป 0.2 วินาที ดีจริงๆครับ โอ้ผมฉลาดมากเลยผม ไม่เอาไปทางนี้ มันประหยัดเวลาได้เยอะนะ ทำไมผมไม่ทำไม่รู้ในอย่างเนี้ย โอเคตอนนี้เราก็ไปทางนี้เลยนะ เริ่มเก็บกล่องแล้วนะ โอเคฮะ ทีนี้เราก็น่าจะได้2 ดาวนะเอาเวลาก่อน โอเคเอาเวลานะครับผม เวลาประมาณเดิมนะ10 วิ โอเค ผมเสียวสปริงจริงๆเลย โอเคครับ3 วิเหลือๆเลยฮะด่านนี้ ถ้าเราไม่เอาดาวนะ ถ้าเราดาวไม่รู้อาจจะได้3 ดาวก็ได้ต่อไปเอาไปด่านสุดท้ายจำวันนี้25โอเค25ด่านสูงมากเลยฮะ มีกระโหลกด้วยโอเค ล่มมาล่มช่วยด้วยล่มช่วยด้วย ลมมีลมด้วยนะลมด้วยนะลมลงแล้วเย่ลงไปแล้ว ได้ไหม โอเคได้ฮะ อือฮึ ไม่รู้ใช้ได้ไหมไปก่อน โอ้พัง เฮ้ยมีความเป็นไปได้สูงว่าเราอาจจะได้หมูพระราชาเป็นค่าตอบแทนแต่ว่าเวลาไม่ได้ไม่เป็นไรฮะ เราได้หมูพระราชาเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ โอเคผ่านแล้ว น่าจะจัดรูปอย่างนี้ตั้งนานแล้ว เราไปใส่หมูราชาเราไปสร้างพิเรนนะโอ้เราหาอย่าหาทำครับ ก็ด่านสุดท้ายประจำวันนี้แล้วเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับหมดเวลาของผมแล้วก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์ กดไลค์กดไลค์กดไลค์กด sub ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ